คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงความเป็นนักเศรษฐศาสตร์ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารนโยบายต่างๆนะคะโดยเฉพาะนโยบายเศรษฐกิจแล้วคนที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์มองบทบาทของตัวเองอย่างไรวันนี้คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะน่าสนใจว่านักเศรษฐศาสตร์ดังๆระดับโลกโดยเฉพาะกลุ่มบุคคลที่ได้รับรางวัลโนเบล มองอาชีพตัวเองอย่างไรนะคะอาจารย์
อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจในวงการเศรษฐศาสตร์นะครับ นักเศรษฐศาสตร์ได้รับบทบาทในการกำหนดนโยบายในประเทศต่างๆมากมายครับ แต่ถ้าไปดูกันแล้วนักเศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียงหลายคนไม่ได้มองว่าตัวเองยิ่งใหญ่เลย จริงๆแล้วเศรษฐศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ต้องพัฒนาไปอีกมาก จอห์นเมอร์นาร์ดเคนส์นะครับ บรมครูเศรษฐศาสตร์ยังบอกว่าถ้านักเศรษฐศาสตร์มีประโยชน์เท่ากับหมอฟัน แค่นี้ก็ดีแล้วครับ แต่วันนี้เราจะมามองดูอีกมุมหนึ่งครับว่านักเศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมองตลาดแรงงานยังไง โดยที่เปรียบเทียบตัวเองเป็นเหมือนช่างประปาครับ
ฟังแล้วมีจินตนาการอย่างมากเลยนะคะแต่ว่าช่างประปานี่สำคัญอย่างมากเลยนะคะอาจารย์ขาดไม่ได้แน่ๆแล้วมาจากแนวคิดของใครคะที่เปรียบอาชีพตัวเองแบบนี้คะ
ด้วยความที่ช่างประปาสำคัญนะครับ จึงมีการมอบรางวัลยอดช่างประปานะครับ ซึ่งผมเรียกเป็นชื่อเล่นของรางวัลโนเบล สาขาเศรษฐศาสตร์นะครับ ซึ่งปีนี้มอบไปให้กับนักเศรษฐศาสตร์สหรัฐสามคนนะครับ ซึ่งทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องนโยบายเรื่องแรงงานนะครับ แล้วจริงๆมีประโยชน์อีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ ที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องการศึกษาการทดลองโดยธรรมชาติครับ แต่วันนี้ขอพูดเฉพาะเรื่องนโยบายแรงงาน แล้วที่กล่าวว่านักเศรษฐศาสตร์เป็นเหมือนช่างประปานั้น ก็เป็นคำกล่าวของนักเศรษฐศาสตร์สามีภรรยานะครับ ที่ได้รับรางวัลโนเบล สอง ปีก่อนหน้านี้ ก็คืออภิจิตบานาจีนะครับ กับเอสเตอร์ดูโฟรนะครับ นักเศรษฐศาสตร์จาก เอ็ม ไอ ที สหรัฐอเมริกาครับ ที่เขาบอกว่านักเศรษฐศาสตร์นั้นควรมีบทบาทเหมือนเป็นช่างประปา นั่นก็คือช่วยออกแบบได้ช่วยซ่อมได้นะครับ แก้ปัญหาจริงได้ ไม่ใช่เป็นเศรษฐศาสตร์ที่อยู่บนหิ้งอย่างเดียว หนึ่งในสามของนักเศรษฐศาสตร์นะครับ ที่ได้รับรางวัลปีนี้ก็คือศาสตราจารย์เดวิดคาร์ดนะครับ ซึ่งเคยศึกษาปัญหาเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำครับ คุณณัฐาครับ แต่เดิมนักเศรษฐศาสตร์นะครับ ในตำรานี้เขียนไว้ชัดเลยว่าถ้าไปขึ้นค่าจ้างนะครับ ไปขึ้นราคาสินค้า ก็จะลดการจ้างงานนะครับ เชื่อกันมานานมาก จนกระทั่งศาสตราจารย์เดวิดคาร์ดไปศึกษามานะครับ เขาไปศึกษาดูกรณีของธุรกิจฟาสต์ฟู้ดอย่างแมคโดนัลล์นะครับ ไปดูว่าขึ้นแล้วนะครับ ลดการจ้างงานหรือไม่ โดยเปรียบเทียบรัฐนิวเจอร์ซีย์ซึ่งขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำกับรัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งอยู่ติดกัน แต่ไม่ได้ขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำครับ ผลที่ได้ทำให้นักเศรษฐศาสตร์ทั่วไปประหลาดใจกันก็คือค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นไปนะครับแต่ว่าไม่ได้ลดการจ้างงานนะครับเพราะว่าธุรกิจอย่างแมคโดนัลล์สามารถผลักต้นทุนให้กับผู้บริโภคได้เพราะฉะนั้นก็ยังจ่ายค่าแรงได้นะครับโดยที่ไม่ลดการจ้างงานแล้วค่าจ้างแรงงานที่สูงขึ้นนะครับก็ยังอาจจะทำให้คนที่แต่เดิมเห็นว่าค่าจ้างมันต่ำเกินไปนอนอยู่บ้านดีกว่าออกมาทำงานเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับการค้นพบครั้งนี้จึงสำคัญมากก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ถกเถียงกันมากนะครับทั่วโลกในปัจจุบันก็คือแรงงานต่างด้าวนะครับมีผลอย่างไรต่อแรงงานในประเทศครับในสหรัฐอเมริกานั้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับใช้เรื่องนี้นะครับมาโจมตีคนต่างด้าวที่เข้าไปทำงานในสหรัฐอเมริกาว่าแย่งงานคนสหรัฐอเมริกาครับ การศึกษาของศาสตราจารย์เดวิดคาร์ดนะครับ พบเหตุการณ์ที่น่าสนใจขอเรียกว่าเป็นเหตุการณ์มนุษย์เรือมาเรียวนะครับซึ่งก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งในคิวบาครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ประธานาธิบดีฟิเดลคาสโตรแห่งคิวบานะครับอนุญาตให้คนคิวบากว่าแสนคนนะครับซึ่งแต่เดิมห้ามออกนอกประเทศให้สามารถออกนอกประเทศได้คนจำนวนมากก็เลยไปนั่งเรือกันก็ไปที่ใกล้ที่สุดครับก็คือฟลอริดาแล้วประมาณครึ่งหนึ่งไปอยู่ที่ไมอามี่ครับถ้าตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์แล้วจู่ๆมีคนหลายหมื่นหรือว่าเกือบแสนไปอยู่ในเมืองค่าจ้างแรงงานนะครับก็จะต้องตกลงเพราะมีคนมาแย่งงานการศึกษาของศาสตราจารย์เดวิดคาร์ดไม่ได้พบเช่นนั้นนะครับพบว่าการย้ายเข้าไปมากมายของแรงงานต่างด้าวไม่ได้ทำให้แรงงานในไมอามี่มีการจ้างงานลดลงคือไม่ตกงานและค่าจ้างก็ไม่ลดลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแรงงานต่างด้าวนะครับจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่าแรงงานท้องถิ่นไม่ได้สูญสิ้นเพราะต่างด้าวครับเพราะตลาดแรงงานนั้นซับซ้อนกว่าที่ตำราเศรษฐศาสตร์ทั่วไปเขียนกันไว้อย่างง่ายเกินไปครับ
แสดงว่าการย้ายถิ่นฐานหรือว่าการมีแรงงานอพยพนี่ก็จะยิ่งทำให้เศรษฐกิจของประเทศเจ้าบ้านเติบโตขึ้นสิคะ
การย้ายถิ่นฐานของแรงงานต่างด้าวจะช่วยทั้งประเทศเจ้าบ้านและช่วยแรงงานนั่นเองเพราะฉะนั้นการย้ายถิ่นฐานจึงเป็นสิ่งที่ดีและควรทำแต่ก็ปรากฏว่าคนเราย้ายไปทำงานต่างประเทศกันน้อยเกินไปครับนี่ก็เป็นข้อค้นพบของศาสตราจารย์บาเนอร์จีกับศาสตราจารย์ดูโฟรนะครับบอกว่าคนทั่วไปนะครับ ไม่ค่อยอยากย้ายถิ่นนะครับเพราะว่าการย้ายถิ่นนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยงต้องไปอยู่ในเมืองที่ไม่รู้จักเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่อยากอยู่ใกล้บ้านครับเพราะฉะนั้นเวลาคนจะย้ายถิ่นส่วนใหญ่ย้ายเพื่อหนีภัยครับไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรือเกิดภัยสงครามขึ้นจนบ้านตัวเองอยู่ไม่ได้จึงอยากจะไปอยู่ต่างประเทศคนส่วนใหญ่ไม่ได้อยากย้ายไปต่างประเทศเพราะอยากจะไปร่ำรวยหรือไปหาโอกาสทำงานใหม่เท่านั้น
แต่สถานการณ์ในไทยก็น่าสนใจนะคะอาจารย์เพราะว่าคนหนุ่มสาวจำนวนมากขณะนี้ชวนกันย้ายประเทศนะคะ
เขาเชื่อกันว่าคนส่วนใหญ่ไม่อยากย้ายไปไหนแต่ปรากฏว่าหนุ่มสาวไทยนะครับอยากย้ายออกนอกประเทศแค่ตั้งกลุ่มทาง Facebook กันแป๊บเดียวนะครับระดมคนได้เป็นล้านเลยนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านพูดไว้ไม่ได้ผิดเลย คนไทยส่วนหนึ่งอยากย้ายออกไป ไม่ใช่เพราะอยากไปร่ำไปรวยในต่างประเทศ แต่น่าจะเป็นการทนไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมากกว่าครับ ผมเชื่อว่าคนไทยเป็นล้านนะครับที่ไปเข้ากลุ่มย้ายประเทศกันเถอะนั้น ถึงเวลาจริงๆ คงย้ายกันได้ไม่เพียงกี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ แต่ต่อให้ย้ายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แปลว่าเป็นหลักหมื่น ประเทศไทยก็จะสูญเสียทรัพยากรที่มีค่านะครับ ก็คือคนหนุ่มสาวนะครับ ที่มีทักษะดีๆ แล้วก็มีแรงผลักดันมากมาย การที่คนเหล่านั้นไม่อยากอยู่ประเทศไทย ผมคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่ ที่เราต้องคิดกันว่าคนเหล่านี้คับข้องใจกันเรื่องอะไรนะครับ
แล้วถ้ากลับมาที่มุมมองที่นักเศรษฐศาสตร์ให้นิยามว่าตัวเองเป็นช่างประปาจะส่งผลอย่างไรคะ
มันก็มีปัญหาตรงที่ว่าเราเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องท่อประปาหลายเรื่อง เรื่องแรกนะครับ ค่าจ้างขั้นต่ำนะครับ ขึ้นไปได้นะครับ ไม่ได้ลดการจ้างงานเสมอไป แรงงานท้องถิ่นนะครับ ไม่ได้เดือดร้อนจากการย้ายเข้ามาของแรงงานต่างด้าวนะครับ และคนทั่วไป ถ้าไม่จำเป็นไม่มีใครอยากย้ายถิ่นไปอยู่ที่อื่นครับ เพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าประยุกต์ใช้กับประเทศไทยได้ด้วย เป็นโจทย์ที่รัฐบาลต้องเร่งแก้ไข ต้องเร่งทบทวนอย่างยิ่งเลยครับ
เอาละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ